ครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Lineage ทู เอ็ม นะครับผม เกมเป็น Open World สงครามขนาดใหญ่ในแผนที่ขนาดมหึมานะครับ มีการสงครามตีปราสาทสมัย พี ซี นี่ใครเล่น Lineage น่าจะเคยเล่นกันนะครับ โอ้โห มีเล่นนี่ตอนนั้นชอบมากนะครับ เล่นในมือถือได้ พี ซี แล้วพร้อม sync ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ครับ มีทั้ง iOS และ Android เพื่อนๆสามารถโหลดเอ่อใต้คลิปหมีได้เลยนะ มีลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เกมมี ห้า เผ่าร้อยคลาสเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติจะให้ถามหมีนะ อาชีพที่เล่นง่ายที่สุดก็คือพระครับ ก็คือโอ๊ก แล้วก็ไปเลือกเอล เพราะว่ามี heal หมู่ damage แรงครับ แต่ว่าอันนี้ของหมีเล่นเป็นเอ่อ staff นะ ของหมีเล่นเป็น staff แล้วก็เล่นเป็นเอล เพราะว่าค่า INT สูงมากครับเอาเดี๋ยวหมีดูค่า INT หมีนะ อ่า ตอนนี้ค่า INT ไปยี่สิบแปดแล้วยิงแรงครับ ยิงสองสามนัดตายเลย ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่น wizard ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ธนูต้องไปเล่นคนครับถึงจะแรง ถ้าธนูไปเล่นเอลมันยิงเบาอ่ะหมีไปลองแล้วหมีไปเลยเลยไปเล่น wizard หมีชอบแรงๆนะครับ เอ่อตะกี้ขึ้นคลาสให้ดูนะเผื่อใครจะเลือกคลาสก็สามารถเลือกได้เลย แต่คือสองอาชีพที่หมีบอกมันคือง่ายที่สุดแล้วนะครับ อ่าต่อไปเกมใช้ Unreal Engine สี่ นะครับ สร้างภาพเอ่อกราฟิกสมจริง เอฟเฟกต์อลังการ อันนี้ของหมีปรับแค่ระดับเอ่อกลางๆ เพราะว่าหมีเล่นในมือถือนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความชัดเจนหรือว่าความสวยงามของเกมต้องไปเล่นใน พี ซี ปรับร้อยครับ โอ้โหภาพสวย เหมือนเล่นในมือถือ เอ้ยเหมือนเล่นในคอมเลยนะครับ ระบบ clan และพันธมิตรเน้นการเล่นเป็นทีมครับ ก็อย่างที่บอกนะเกมนี้ก็เน้นเออเป็นระบบปาร์ตี้ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเล่นยากเหมือนตอน พี ซี นะ เราสามารถเล่นโซโล่คนเดียวได้ในการเก็บเลเวล แต่ว่าในระบบเอ่อการลงดันหรือว่าการที่เราจะแบบว่าไปตีปราสาทก็ต้องมีระบบปาร์ตี้ช่วยเหลือนิดนึงนะครับ อ่ะต่อไปเพื่อนๆอย่าลืมดาวน์โหลดเกมนะครับสำหรับ Lineage ทู เอ็ม ก็ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้คลิปแรกจะมาพูดก็คือพื้นฐานของผู้เล่นทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่รู้หรือไม่รู้ก็จะงงกันไปเลยนะ อ่ะยาแดงมานะหาจากไหนอ่ะเพื่อนๆกดคำสั่งแรกกดมาที่แผนที่ก่อนเลยครับ นี่มาที่หมู่บ้านไหนก็ได้ครับ อ่ะพอมาเสร็จแล้วให้กดรูปคนตรงซ้ายบนครับ นี่เห็นนะจะมันจะมีพ่อค้าดูแลหนังสือคนขายยาเอาเราก็มาคนขายยาก่อนเลยครับ มีเห็นในบอร์ดคนบ่นอยู่เฮ้ยหาร้านยาไม่เจอครับ โอ้โห อันนี้ตำราเวทมนต์ครับ อันนี้มีอยู่ตำราเวทมนต์เนี่ยเนี่ยอันนี้คือหนังสือ skill ครับพ่อค้าหนังสือ skill พ่อค้าหนังสือ skill ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าไม่สามารถเรียน skill ได้งง skill เรียนจากไหน เพราะว่าเกมนี้ต้องไปซื้อหนังสือเรียนนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้หมีเรียนมาหมดแล้วก็เลยยิงแรงนะครับ เหมือนกันเลยถ้าเกิดอยากไปไหนเห็นไหมกดซ้ายบนเลยครับพ่อค้าหนังสือ skill กดไปมันจะพาไป ถ้าเกิดสมมติเราไปร้านยาก็คนขายเบตเตอร์เลตครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปนะครับ มีเห็นคนบ่นอยู่เออหายาฟ้าไม่เจอครับโหหายาแดงไม่เจอตรงนี้เลยครับ อยู่ที่นี่หมดแล้ว นี่เข้ามาคุยเลยครับ งับนี่เห็นไหมสิ่งที่เราต้องซื้อก็คือยาฟื้น เอช พี นะครับ แล้วก็อาจจะฟื้นฟู เอ็ม พี บางอาชีพก็ใช้ แต่อาชีพหมีไม่ต้องใช้นะ คือมันยิงธรรมดาแรงมากครับสองสามทีตายเลยเล่นง่ายดี อันนี้ตกเป็นหนังสือหนังสือ skill เออหนังสือ skill แต่เวลาซื้อมาเสร็จต้องกดเออกระเป๋าเรียนด้วยนะครับ แล้วก็พยายามดูอาชีพให้ตรงด้วย ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวซื้อไปมันจะเรียนไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นส่วนการตีบวกเกมนี้กับการใช้อาวุธต้นเกมแล้วก็แพ็คไหนคุ้มนะ แล้วก็การเก็บเลเวลไวเดี๋ยวเอาแบบเทคนิคพื้นฐานไปก่อนเลยนะครับ เออมันจะมีอาวุธ นี่ มันจะมีอาวุธแจกครับอาวุธเขียวเพื่อนๆต้องเปิดกล่องแต่ว่าเลือกอาชีพไม่ถูกนะ ถ้าเกิดเล่น staff ก็ควรเลือก staff เล่นดาบก็เล่นดาบนะครับ อ่าเสร็จแล้วทำไงครับก็กดสวมใส่ครับอ่ามันจะขึ้น E นะครับ เออเวลาตีบวกเกมนี้ให้กดที่ของครับ แล้วก็กด เอ่อแป๊บนึงนะครับอ่ะเนี่ยครับกดไปค้างไปที่ของก็ได้หรือว่ากดเป็นรูปแว่นขยายครับ มันจะขึ้นมาเป็น มันจะเป็นรูปตีบวกเห็นไหม จะเป็นรูปคล้ายๆแท่นน่ะนี่เพื่อนๆเอาใบใส่ครับ แต่ว่าข้อควรระวังของเกมนี้ก็คือตีบวกแค่หนึ่งถึงหกพออย่าเกินอย่าตีเจ็ดครับเห็นไหมถ้าเกิดตีตั้งแต่เจ็ดไปแตกแล้วแตกเลย ถ้าแตกแล้วเพื่อนๆทำไงใช่ไหมครับ มีเห็นคนในบอร์ดบ่นเยอะอันนี้ก็เลยขออนุญาตมาพูดสักนิดนึงนะครับ กดไปที่พ่อค้าอุปกรณ์ในเมืองเลยครับ แล้วก็ไปซื้ออาวุธขาวใส่ไปก่อน แต่อาวุธเขียวหมีไม่แนะนำว่าให้รีบตีแตกนะ เพราะว่าเนี่ยเราก็ใส่อย่างนี้ไปก่อน เพราะว่าอาวุธเขียวมันไม่มีขายนะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีอาวุธเขียวใช้บวกหกไปก่อนครับ ไม่ต้องไปรีบตี อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเรียบร้อยนะครับ การตีบวก ส่วนระบบ อัพ status นะครับ เพื่อนๆกดซ้ายล่างเลย ถ้าเกิดเป็น wizard ก็อัพ INT ยาวไปเลยครับ เพราะว่าตัวเราตีไกลตีแรงเน้นแรงไว้ก่อน อ่ะถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอยากจะหาอาวุธฟ้าใช่ไหมมีขออนุญาตแนะนำเลยแพ็คไหนคุ้มนะครับ กดที่เอ่อขวาบนก่อนเลยครับ กดคำว่า season pass เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับ อันนี้ pass เนี้ยมีขออนุญาตแนะนำให้ทุกคนเติมเลยครับ เพราะว่ามันคุ้มมากนะสำหรับราคาประมาณแค่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ สิ่งเราได้ที่ดีที่สุดเลยก็คือ อันแรกถ้าเราผสมเห็นไหมครับ อัญเชิญหรือว่าผสม เอ่ออากาทีออนเนี่ยได้เนี่ยมันจะได้นี่เลยครับเนี่ยกล่องคาร์ดเริ่มต้นแต่อันเนี้ย อันเนี้ยอาจจะยากสักนิดนึงแต่ว่าที่บอกให้เติมเพราะว่าเราควรจะผ่านมาเลเวลสี่สิบตรงนี้ครับเห็นไหมเราจะได้กล่องเลือกอาวุธสีฟ้าครับบวกหกเลย ซึ่งจะทำให้เราเล่นช่วงต้นเกมง่ายมากแต่ต้องเลเวลสี่สิบนะครับ นี่ถ้าเป็นของหมีก็ไม้เท้าผู้นำเลยครับนี่ อันนี้เลยครับโอ้โหเราก็ใช้บวกหกเราก็จะเล่นช่วงต้นเกมง่ายมากแต่จริงๆก็ใช้เป็นในส่วนกล่องของเออสีเขียวบวกหกก็สามารถเล่นผ่านง่ายๆแล้วนะครับนี่ถ้าเกิดเป็นพระก็เอาโอ๊กเลยครับนี่เอาโอ๊กไปแต่ถ้าเป็นนักดาบเลือกอาชีพให้เลือกอาวุธให้ถูกตรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีบอกได้เลยว่าเติม pass คุ้มแล้วไม่ใช่แค่นี้นะครับเราจะได้เป็นพวกของใส่เยอะแยะมากมาย พวกเกราะ นี่เห็นไหมครับถุงมือสีเขียวเกราะอะไรมิทลิสอะไรพวกนี้ใส่ไปก่อนครับ จริงๆนะหมีแนะนำว่าถ้าเรามีอาวุธฟ้าบวกหกแล้วก็ตีของพวกนี้ครับ แค่นี้ก็เล่นช่วงต้นเกมง่ายมากถ้าเกิดสมมติเป็น wizard เนี่ย สบายเลยครับมอนเข้าไม่ถึงตัวถ้าใส่อาวุธฟ้าบวกหกนะครับอันนี้จบไปในส่วนแพ็คไหนคุ้มแต่ว่ามันก็มีหลายแพ็คแต่ว่าหมีมองว่าแพ็คนี้คุ้มสุดแล้วมันเป็นแบบแพ็คที่ทุกคนควรจะต้องเติมนะมันได้ของแบบทำให้เราเล่นเกมช่วงแรกง่ายมากนะครับผม อ่ะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเลเวลสี่สิบใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติเราเลเวลเป็นเนี่ยวันแรกจะสี่สิบเลยครับทำยังไงใช่ไหม ทำไมต้องเลเวลสี่สิบเห็นไหมนี่ได้ของเยอะแยะเลยครับนี่ตั้งแต่เป็นของใส่ครบตัวนี่ แต่ต้องเติม part นะถ้าไม่เติม part จะไม่ได้ของนะครับตรงนี้นี่เห็นนะของใส่ครบตัวเป็นของเอ่อระดับเขียวนะครับแล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่หมีบอกเห็นไหมเราจะได้อาวุธครับสี่สิบซึ่งจะทำให้เราเล่นต้นเกมง่ายมากครับแต่ว่าเราเติมเสร็จยังไม่ได้นะต้องเลเวลสี่สิบอ่ะเพราะฉะนั้นมีขออนุญาตแนะนำวิธีการเก็บเลเวลแบบไวที่สุดสุดจีกระเทียมรีดเลยใช่ไหมครับ อ่าอันดับแรกคือเกมนี้อย่าเพิ่งไปทำพวก quest เอ่อ quest รองครับมันจะเสียเวลาแต่ถ้าจะทำก็ได้แต่ quest รองมันไม่ค่อยได้ เอ็กซ์ พี ให้เรากด quest หลักครับเพื่อนๆเห็น quest เหลืองไหมเสร็จแล้วให้กด warp รัวๆเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆรีบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกด teleport warp ไปเลยครับ อันนี้คือวิธีนะวันแรกเลเวลสี่สิบเลยพอเลเวลสี่สิบเพื่อนๆใส่คาถาฟ้าเสร็จแล้วมันจะเล่นง่ายแล้วไงใช่ไหมครับ
I know why you are here, but I must warn you, our plans may not allow.
อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูนะแค่ คาถาเขียว แค่คาถาเขียวนะครับเล่นง่าย
Savant will not be able to recover that easily.
กด warp ไปเลยก็ได้ครับถ้าเกิดสมมติมันช้าก็ warp ไปเลยก็ได้ เพราะเงินค่า warp ช่วงสองสามพันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ อ่ะเดี๋ยวดูตัวหมียิงครับรับรับไหมสองทีตายเลยครับ นี่คือแบบแค่คาถาเขียวนะคาถาเขียวบวกหกนะครับอ่ะเห็นไหมมอนเข้าไม่ถึงตัววิสาด แรงครับเอาวิสาด วิสาดที่ใส่ไม้เท้านะถ้าเป็นพาร์ทจะเป็นโอ๊กนะครับก็เลือกให้ถูกต้องด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเรายิงเร็วเห็นไหม quest มันก็เดินเร็วครับเลเวลเราก็ไวก็วิธีการเก็บเลเวลไวแค่วันเดียวสี่สิบก็คือให้กด quest เหลืองแล้วก็รีบครับ damage ถ้าเกิดเออเออเพื่อนๆตี อาวุธเขียวเนี่ยบวกหกมันก็ผ่านไวครับมันก็ทำให้เราข้ามมอนไวมันก็ไปไวใช่ไหมพอสี่สิบเราก็ไปใส่อาวุธฟ้าบวกหกจบเลยเล่นยาว ก็พยายามให้ผ่านวันแรกให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าวันแรกถ้าเราเลเวลสี่สิบได้ก็จะได้ของการ์ดต่างๆที่เอาไว้เปิดฟรีนะครับแล้วเติม part ก็จะได้อาวุธบวกหกสีฟ้าด้วยนะครับก็จบเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นแล้วกันว่าเลเวลไวได้อะไรบ้างเห็นปะเลเวลสี่สิบได้การ์ดฟ้านะครับเปลี่ยนอาชีพแล้วก็เปิดดัน Stronghold ด้วยนะครับเกมนี้ใครเปิดดันก่อนก็ได้เปรียบนะครับต่อไปเลเวลสิบสามอ่ะการ์ดฟ้าเพิ่มอีกใบเลเวลสี่สิบห้าโอ้โหแล้วก็เลเวลห้าสิบ ห้าสิบห้าก็จะมีแจกเพราะนั้นเกมนี้เราเลเวลไวก็ดีกว่าอ่ะอันนี้มีสรุปทุกอย่างเรียบร้อยนะมันก็ไม่ต้องแบบเอ่อไปแย่งคนมากถ้าเป็นระยะไกลอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะถ้าคนเยอะนะครับประมาณนี้เอาเผื่อใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำไกด์เดียวเอ่อ Lineage สอง เอ็ม ก็สามารถมีคำใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับอัพ status ให้ตรงสายด้วยนะครับสำคัญนะมันจะยิงแรงไม่ยิงแรงด้วยนะครับ เออวิธีใส่โค้ดวิธีใส่โค้ดหมีทำคลิปเอออันแรกไปแล้วไปดูได้นะครับตอนนี้มีใส่อยู่เก้าโค้ดอ่าวิธีใส่เดี๋ยวมีพูดคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ากดที่คำว่าข้อมูลนะครับเสร็จแล้วให้คัดลอกตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็น iOS ยังไม่มีใส่ครับต้องไปใส่ในลิงก์ก็ไปกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หมีเลยจะมีอยู่เก้าโค้ด ก็เข้าไปเสร็จก็แค่เอา ไอ ดี ตรงนี้แล้วก็โค้ดใส่แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปเออเลือกเซิร์ฟเวอร์กับตัวละครที่ถูกด้วยนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับเออมันจะมีไอ้นี่อันนี้แจกด้วย login รายวันครับแจกฟรีเลยเจ็ดวันอ่ะแล้วเจอกันนะครับ